นี่ขี่มือเดียวนะนี่ขี่มือเดียวนะดูดูดูนี่ขี่มือเดียว เนี่ย เนี่ยอันนี้ขี่มือเดียวนะ ฮัลโหลเธอ
อ๋อ ค่ะ
ถามอะไรหน่อยดิ
อืม
ถ้าสมมุติว่าแบบเงี้ยเราเป็นแฟนกัน โอ ซี ใช่ไหม
อือฮึ
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าแบบเขาแบบอยากเล่นแบบในสมมติเขา stream ใช่ไหมเขาอยากมีแฟนใน ไอ ซี แบบแค่ในประเทศนั้นอย่างนี้ได้ไหม แบบไม่ใช่เชิงว่าแฟนอะต่อต่อไปเรื่อยอะจีบจีบอะ
ได้ดิทำไมอ่ะ
อ๋อนี่ก็คือถ้าสมมติเธอก็เป็นแฟน โอ ซี แต่แบบใน ไอ ซี ก็แยกกันถูกใช่ไหม
อ่ะฮะ
อ๋อโอเคงั้นก็เราก็เป็นแฟน โอ ซี กันนะแต่ใน ไอ ซี เราก็โสดทั้งคู่โอเคปะ
อือฮึ
โอเคตามนี้
อืม
ไหนบอกเด็กดีที่ว่าเล่นได้
อะไรนะ
บอกเด็กๆว่าเล่นได้ใช่ไหม
เป็นได้ แต่ห้ามโอซี
โอเคไม่มีหรอกเธอก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงเขาไม่ชอบอยู่แล้วการ โอ ซี อ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีถูกไหม
เหรอ
ใช่เขาไม่เคย โอ ซี กับใครเลยเว้ยอันนี้พูดจริงๆเลยสักครั้งเดียว จริงจัง
อืม
โอเค
ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ stream อยู่
ฮะ
stream
ตัดตี้อยู่ทำไมทำไม
ไม่คืออยากรู้ไงคือสงสัยไงว่ามันเล่นได้ใช่ไหมล่ะ อะไรเงี้ย
ได้เล่นได้
เออ
แต่ถ้าจับได้ว่าโอซีอืม ไม่ยุ่งนะ
แล้วสถานะเราจะตั้งกันทำไมเนี่ยงง
ทำไมอ่ะจะเอาออกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้เอาออก
อืม
ไม่ได้เอาออกแต่แบบกลัวแบบกลัวแบบคนอื่นมาดูอย่างเงี้ยเออพี่มีแฟนแล้วนี่เอ้าเราเล่นไอซีไม่ใช่เหรอครับน้องพี่เขาจะบอกไง
ก็ไอซีไม่ใช่เหรอ
โอเค
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
โอเค
คือการออกคือการเบลออกมาคุยเฟซเฟซอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นการ โอ ซี แล้วนะ
ก็มันเป็นเฟซเทรดไอซีไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ได้
แล้วไม่
คือต้องเล่นต้องเล่นในประเทศก็จบแค่ในประเทศไม่มีการออกมาคุยกันข้างนอก
อ๋อ แล้วถ้าสมมติว่าแบบเขาแบบชวนนัดเจออะไรเงี้ยในเกมอย่างเงี้ยแถวรังสิตอย่างงี้ก็ไปได้ใช่ไหม
เกมพ่อมีรังสิตเลยค่ะ
อืมเผื่อเขาชวนไปทำกับข้าวอะไรเงี้ยเขาเป็นคนใจดีไง
ฮะ
ถ้าเขาชวนไปกินซุกี้อย่างงี้มันไปได้ไหม
คุกกี้ในประเทศนี้เหรอ
<laughs> ตีน้อยอย่างเงี้ย
ประเทศไหนอ่ะอยากรู้จัง
<laughs> สคริปต์กรุงเทพ <laughs>
ทำไมเธอจะไปจีบใคร
ไม่ไม่ได้มีพูดเฉยๆไม่ พูดเฉยๆไงแบบเผื่อแบบเผื่อแบบเผื่อแบบมีไงจะไปเล่นกับเขาหน่อยอะไรเงี้ย
เล่นได้แต่ห้าม โอ ซี ถ้าเรามาคุยกันในเฟซด้วย
อืม ว่าจะไปว่าจะไปง้อฮันนี่อะอะไรเงี้ยอยากเล่นกับฮันนี่ใช่
อีกแล้วเหรอ
ใช่อยากเล่นกับฮันนี่
ทำไมต้องอยากเล่นกับฮันนี่
อืมเอามัน story มันต่อได้ไงบอกเฉยๆแต่ไม่เล่นก็ได้เดี๋ยวเล่นกับคนอื่นก็ได้แต่ก็อยากเล่นกับฮันนี่เฉย
แล้วทำไมต้องเป็นฮันนี่
หรือให้เล่นกับคนโปรดไปละเพราะเธอคือแฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยน เอาวางเลยไอ้สัตว์ อีอีอีไอพวกที่มันกลัวเมียกระจอกดูนี่ผมขอเพิ่มครับในซี โถ ผมบอกแล้วของจริงไอพวกโนเนมันไม่ค่อยกล้าแล้วผมอะของจริง เฮ้ยไม่กล้ามีกับผมหรอกรู้อยู่รู้มือครับรู้มือกันไม่ไอ้ที่นี่ไม่กล้ากับผมหรอก จริง ผมตบหัวทุกวันอะ มันไม่กล้ากับผมหรอก จริงอยู่ด้วยกันอะผมตบซ้ายตบขวาตบเช้าตบเย็นอะทุกวันอะ เอาถูกเปล่าคือผมผมมันกลัวผมเว้ยนี่ผมกระดิกตีนผมกระดิกตีนนิดเดียวร้องไห้แล้ว ผมไม่อยากทำมันมากเว้ยผมสงสารเข้าใจปะ ทำผู้หญิงมันไม่น่ารักคือมันทะลึ่งกับผมเนี่ยปกตินะแบบมันผมโกรธมันใช่ปะคือผมโกรธมันนิดนึงอะคือมันก็จะเอาแบบธูปเทียนอะมาง้อผมแล้วอะคิดดูแล้วกัน มันไม่กล้ากับผมมันกล้ากับผมที่ไหนจริง ผมตบสลบหมดอะ เอา เอาจริงผมผมอ่าผมแฟนผมนี่ไม่งอแงนะผมบอกให้ขอเล่นในซีก็เล่นได้เห็นปะเห็นไหมอ่าอ่าเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะมันกล้ากับผมที่ไหน เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมตะล่อมไปงั้นแหละผมผมแค่บอกไปงั้นแหละแต่จริงๆผมไม่ได้เล่นหรอก ไอ ซี ผมก็จะเล่น โอ ซี ตลอดแหละ ผมของจริงแล้วครับพวกที่เล่น ไอ ซี ก็จะออกดูผมนี่เดี๋ยวผม โอ ซี โชว์เลย เชกล้าผมที่ไหนไม่กล้าเถอะ ผมฟอร์มไปงั้นแหละเล่น โอ ซี แต่จริงๆผมก็จะ เล่น ไอ ซี ผมจะ โอ ซี งั้นเฉยๆ โถมันกล้ากับผมที่ไหนเหี้ย ไฮไฮไฮชอบไฮชอบคนในเครื่องแบบไฮอะ ตัวอย่างกับหมาไอ้เหี้ยตัวเล็กนิดเดียวเอาจริงๆนะตัวตัว <laughs> อันนี้พูดตรงๆนะไอไอหลินเนี่ย ตัวเท่าอกผมอะตัวเล็กๆอะ จริงอะไรมาสู้ผม ผมเตะผมเตะคอทีเดียวก็ตายแล้วไอ้เหี้ยก็เจ้า ผมตบทุกวันอะอยู่ด้วยกันอะ งอแงไงผมไม่ชอบไงผมไม่ชอบคนงอแงไง ผมเตะเลยปัก ตบทุกวันตบเช้าตบเย็นอะแงไง เอาจริง เอาจริงนี่ผมพูดจริง ทำแอคไงมันชอบแบบโวยวายผมชอบชอบแบบขึ้นเสียงเงี้ย ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยผมตบเลยบับ เงียบๆดิไม่ชอบเนี่ยจริง ไม่
ฮัลโหล
ครับไม่
อืมเมื่อกี้ว่าไง
เปล่าไม่มีอะไรเขากินข้าวเมื่อกี้เขาว่าเขาจะสั่งข้าวกิน
อืม
<laughs> เธอทำอะไรอ่ะ
หืม
เธอทำอะไรอ่ะ
เขาอยู่อินเดียว
อ๋อฟาร์มเหรอสู้ๆนะเขา stream อยู่
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้เขาพูดเรื่องเธอว่า
พูดว่า
เวลาเขาอยู่กับเธอเธอชอบพาเขาไปกินนู่นไปกินนี่อะอร่อยชิบหายแล้วตอนนี้เขาเริ่มอ้วนแล้วไง
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ใช่ มีแค่นี้
อืม
เขาบอกเธออย่างงู้นอย่างนี้คือโคตรน่ารักตัวเตี้ยน่ารักตัวเล็กอย่างเงี้ยเขาพูดกับเด็กๆเด็กๆก็เฮ้ยจริงๆพี่หลินโคตรน่ารักเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เธอลง stream แล้วเธอโทรหาเขาด้วย
<laughs> ทำไมอ่ะ
โอเคไหม
ทำไมมีอะไร
ไม่ลง stream แล้วโทรมา
ทำไมมีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรอะเซอร์ไพรส์
<laughs> เขาลืมที่ชาร์จแบตไว้ห้องเธออีกแล้ว
หึ
เขาลืมที่ชาร์จแบตไว้ที่ห้องเธออีกแล้ว
แต่เขาจะกลับมาเอาหรือเปล่าอะ
อืมเดี๋ยวไปเอากันนะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไปเอาที่ชาร์จ
เออเจอกัน
เธอเก็บที่ชาร์จเขาดีๆอะล้างให้สะอาดเดี๋ยว
เออหลังลง stream แล้วโทรมา
ได้ เขาชุดเมดนะ เหมาะ ยี่นี่กามชิบหายเลยยีทัด